สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนนะครับเนาะเอามื้อนี้นะครับบ่าวเถียน Channel นะครับก็ได้เดินทางมาหาปู่สมิงพรายนะครับ มากสิมาถามในด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับไปฝากพี่ฝากน้องนะครับถ้ามักตัวใดก็ค่อยเอานะครับถ้าเฮามักตามที่เพิ่นว่าเฮาก็เอาบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านไปเนาะครับผิดถูกก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือปู่สมิงพรายงวดที่แล้วนะครับ ปู่ให้ตั้งแต่ช่วงต้นๆเนาะช่วงหลังจากที่หวยออกนะครับ ได้มาหาปู่นะครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คือสิจำกันได้นะครับเนาะงวดนั้นที่ปู่ฝันนะครับ ปู่ฝันเพิ่นให้เพิ่นฝันว่าได้905จิ๋วเฉียดไปตัวหนึ่งครับแต่ว่าหวยเนี่ยมันออก เอายังแม่
690
มันออก690บ่
น้อง 690
ออก 690
อ๋อ690ก็ซ้ำมาถือกอยู่แล้วเนาะ9009
ให้เขา
แต้มหนึ่งเนาะ
เนาะ แต้มเดียว แต่ว่าของปู่หันฝันว่ามีคนมาบอกให้ปู่
ฝันว่า
งวดที่แล้วนะปู่
มันมีคนบอกมันได้ยินในหูนะ
อ๋อ
มันได้ยินในหูเลขมันออกแล้วเด้อเพิ่นว่า
อันนี้พูดถึงงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมา
อืม
<laughs> เลขมันออกแล้วเด้อเพิ่นว่า905ก็ส่ำนั้นแหละบ่มีหยังหลายงวดที่แล้ว
วันนั้นเนาะ แล้วงวดนี้เป็นยังไงสนะปู่ท่านได้ฝันเดี๋ยวไปปู่
มื้อนี้ก็ฝัน แต่ว่าหั้งบ่ได้บอกผู้ใดบ่ได้บอกแม่
อ๋อแม่ก็บ่ได้บอก
<laughs> บ่ได้บอก
สมพ่อแม่ถามเนาะเมื่อกี้เนาะว่าพอเราฝันนะบ่จ้ะ
บอกก็
<laughs> สมพอเราถามนะเมื่อกี้นะ
บอกแล้วก็บ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
รอบก่อนก็บอกให้ซื้อ1516แล้วมันออก16นั่นก็ยังก็บ่ถูก
ว่า
งวดวันหนึ่งก็บอกให้ซื้อ905แต่ว่าเราอย่าหวังรวย
คันซื้อก็ต้องตัด
ซื้อพอแก้ขัดแก้จน
คันซื้อเราก็ต้องตัดแน่
ซื้อ0990 050จังซี้เราก็บ่ได้ซื้อก็มันก็คือบ่ถูก <laughs> แล้วมันถูก
มันเป็นน้ำดวงอยู่เด้เนาะ
มันดวงไผดวงมันมันเห็นเว้ากันบ่ได้มันติกันบ่ได้เพราะว่ามันดวงไผดวงมัน
แม่น ถ้าผู้เชื่อก็ซื้อถ้าบ่เชื่อก็บ่ซื้อ
ผู้ซื้อ เท่านั้นได้หลาย
ผู้ใดคนที่มามื้อนั้นบ่ปู่
หมอพูนเฒ่าอยู่สารคามเราโทรมาอยู่นี่ครับเมื่อวานนี้ครับบ่ได้รับเฒ่ายาย
อ๋อ
<laughs> นั่นไปเบิ่ง
ใหญ่คำไส้
เฒ่ายายคำใส่เราโทรมาอยู่เลขเราบอกกับถือคือกัน
อืม
มันเข้ากันนะ
อืม
อันเลขที่บอกไปก็ถือคือกัน
อืม
ก่อนเราสิได้หลาย
ว่า
<laughs> ลูกชายเราซื้ออยู่เราเพิ่นอยู่ประเทศนอกเนาะเพิ่นซื้อทางพุ่นเพิ่นได้หลายแสนได้ยินว่าลูกชายเพิ่นได้400,000กว่า
อ๋อได้ตั้ง 400,000 กว่าพุ่นน่ะ
แต่ตัวเราเอง แต่ตัวเราเองเราซื้ออยู่พี่เราได้3-4หมื่นเราว่า
ที่ว่าเคย
ก็ดีใจนำอยู่
ถืกน้ำปูหั่นบ่ปู่อ๋
เราเคยได้
อ ตอนที่ปู่ไปนั่นน่ะ
เราสิมาประจำเลย เราสิมาประจำ
อื
นี่เราก็โทรมาแล้ว
ม
หากแต่ว่าบ่ได้
ว่า
บ่ทันได้รับโทรศัพท์บ่ทันได้ตอบเรานะ แต่วันนี้ก็ฝันแต่ว่าหากมันต้องพิจารณาเอาเองพวก ลูกหลานพวก FC ทั้งหลายพี่ๆน้องๆ
แต่ว่าได้ยินเสียงบ่น้อพ่อพี่น้องถ้า ชัดเจนบ่ชัดเจนก็ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับว่าเสียงชัดบ่นะครับเวลาปู่เป่าเวลาปู่เว้านี่บางเทื่อก็อาจสิเสียงเบาแน่นะครับแต่ว่าแอดก็สิพยายามเน้นให้นะครับเนาะเน้นเสียงซอยนะครับ
มันก็ ก็พิจารณาเอาเอง
ครับ
ของหมู่นี้มันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะ
โอ้ยแนวมันบ่มีฮากเนาะมันเป็นไปได้เบิดแหล้วจักสิออกตัวใด
ถ้าฝันก็คือฝันเด้อ ฝันก็คือฝันแต่ว่า บางเจ้าผู้มีโชคมีดวงก็ อาจสิถูกได้
แม่น
ผู้บ่มีดวงก็สิบอกชื่อส่ำใดได้มันก็บ่ถูกคือเก่าบ่มีดวงเนาะบ่มีดวง
แนวเลขฝันก็คือเลขฝันน่ะเนาะ
ฝันก็คือฝัน
ฝันแล้วก็เว้าสู่กันฟัง
เว้าสู่กันฟัง
ครับ
แต่งวดนี้ฝันว่า บ่ได้ฝันหลายคือหมู่เขาเดะ
ครับ
บ่ได้ฝันเป็นติ่งเป็นเครือขึ้นเล่านิทานใด งวดนี้ฝันว่า มันก็ได้ยินในหูอีก
อืม
มันได้ยินในหู เขาว่า เสียงผู้หญิงใด
เสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิง เลขล่างมันออกไปแล้วเด้อเพิ่นว่า50เพิ่นว่า
เลขล่างออกไปแล้ว50
50
อืม
แต่เลขบน บัดนี้เขาก็ยกป้ายรถให้เบิ่งนะป้ายรถปิกอัพเนี่ย
บ่
แต่มันมี6เลขใด ป้ายรถปิกอัพมี6เลข
อ๋อ
ตัวเลขมันสีเขียว
ครับ
บ่แม่นสีดำใด
ครับ
ตัวเลขมันสีเขียวเขาก็ยกป้ายให้เบิ่ง ยกป้ายให้เบิ่งก็แนมเบิ่งก็เต็มๆเลยที่หังเป็นเลขตัวเดียว
อ๋อ
ในป้ายรถนั้นมันสิมีเลข6หมดเลย6ทั้ง6ตัว
เลขหกตัว
เลข6ตัว
เป็นเลขตัวเดียว
ตัวเดียว
เลขหกตัวเดียว
เลข6ตัวเดียวแต่ว่ามันมี6 ตัว
เอาสิเอาใส่ตัวไหนวะเนี่ย
ก็พิจารณาเอาก็มันฝันจังซั่นก็เว้าสู่ฟังจังซี่แม่นบ่
เลข เลขหก อ๋อเห็นอยู่ป้ายทะเบียนเขาชูให้เลยเนาะปู่
เขา อันนี้เขายกขึ้นปั๊บอันนี้เลขบน
ก็วาจั่งซั้น
อันเลขล่างเขาบอกไปดิ
อ๋อ แต่ว่าเลขล่างเขาบอกแล้ว
เขาบอกแล้วเลขล่างมันออกแล้วเด้อ มันออกไปแล้วเขาว่าซั่นนะ
ว่ามันออกไปแล้ว50หรือ05ก็คือ
50
ว่ามันออกไปแล้ว50
บัดนี้เลขบน บัดนี้เขาก็ว่าเลขบนพอเขาว่าเลขบนปั๊บเขาก็ยกป้ายรถขึ้น ก็แนมเบิ่งคักอะ ก็เลขหก
เลขหกเห็นแต่เลขหก
ก็ เลขหก แล้วก็มีหกนั่นหกโตได้
เลขหกทั้งหมดหกตัวเลยนะ
ทั้งหมดหกโตได้
เอาเฮาสิไปใส่จั่งใดล่ะบัดนี้นะปู่
บ่ฮู้ ก็พิจารณาเอาเองอันนี้เว้าสู่
บาดที่นี่นะ
ลูกหลานพี่น้องFC ทั้งหลายฟังให้พิจารณาเอาเองว่ามันสิเป็น
อ๋อ
คือความฝันบ่ คันคิดว่าสิซื้อเดี๋ยวนี้เพราะว่า ล่างก็เขาว่าไปแล้วเนาะล่างแต่ว่ามันก็เอาแน่นอนบ่ได้
ครับจักมันสิมา
<laughs> ไอ้จักมันสิมาบ่มาบ่ฮู้
บนหรือจักสิมาล่างก็บ่รู้แหล้วเนาะ
บ่ฮู้
จักมันสิออกบ่ออกเนาะ
บัดนี้ไอ้เลขบน เขาบ่ได้บอกเป็นตัวเลข
อืม
แต่เขาสู้ป้ายให้เบิ่งป้ายรถนี่แหละแต่ว่าป้ายรถป้ายทะเบียนรถแต่ว่ามันมีเลขหก
ป้ายทะเบียนรถ
หกเลข อ่ะ
มีเลขหกอยู่หกตัว
หกตัวหก หก หก แล้วก็หกหกหก
สิเอาหยังมาใส่เนาะบัดทีนี้เนาะตีว่าจั่งใดเนาะบัดเนี่ย
มันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
เค
พิจารณาเบิ่ง
ยเห็นมันเหรอ มีตัวอื่นตัวเดียวบ่เห็นอีกที
อืม เลขหก ตีไปจั่งใดล่ะแม่ มันบ่มีคู่ใส่น่ะ
บ่ตี ซื้อเอาตองนั่นเลย
หนึ่งหนึ่ง
หรือสิเอาตองหกบ่หรือสิเอาหกหกซั่นบ่
เอาจังซั่น
ซื้อตามเห็นนะซื้อตามเห็นบ่มีแปลเพราะว่าฝันเที่ยวใดบ่เคย
อ๋อ
เพราะว่าเลขสัญจรได้งวดนี้
แปล บ่มีแปล
เออเลขสัญจรเนาะ
คันสมมุติว่าคันฝันคิ้วคันมันคิ้วเนาะเว้าถึงว่าคันมันคิ้วมันเที่ยงคันอย่างเพี้ยนมันก็สิเป็น56หรือ65อยู่แถวๆนี้หรือมันสิเป็น67แถวๆนี้ประมาณนี้มันสิอยู่แหละประมาณแต้มหนึ่ง
อืม อืม อืมถ้าแม่นตีแม่นบ่
ถ้า คันตีนะคันแปล
ถ้าบ่ตีก็เอา 66โลดแหล้ว
ตรงๆเลย อันนี้
เนาะปู่เพราะมันเห็นเลขหกเบิดซุโตเนาะ
ก็ว่า มันบ่มีตัวตีนบ่มีตัวแปลซ้ำ
แม่นคันขึ้นลงก็เอา65
ก็แล้วแต่
6 66 67 เท่านั้นตั่ว
ว่า
กำนันแหละ
งวดนี้แล้วแต่FC สิพิจารณาเบิ่งว่ามันสมควรบ่สมควรบ่สมควรก็ผ่านไป
อืม แม่น
เพราะว่ามันเห็นจั่งซี้นะ
อ๋อ
แต่ว่าเลขล่างนั่นเพิ่นบอกมันมีอยู่
เลขล่างเขาบอกแล้ว
เพิ่นบอกว่า เลขล่างมันออกไปแล้วเด้อ50เพิ่นว่า
อ๋
เลขบนว่าก็จับไปมาปั๊บ
อ
อ้าวแนมเบิ่งโอ้
และเลขซื้อง่าย
ก็จำได้มันก็จำได้แหล้วมันก็
เลขซื้อ
อืม
จักสิว่าจั่งใดมัน
ง่าย
จั่งซั้นล่ะ
ก็รู้จั่งซี้ว่า
จั่งซั้นล่ะบ่ต้องกลับเนาะ
น้อยเดียวเด้บัดนี้ก็
เลขซื้อง่ายเนาะ
รู้มา
แม่น
บ่ต้องโตดบ่ต้องหยัง
แม่นเอาต้องเอาแบบ
พอ
บ่ต้องไปกลับเลย
ฝัน ฝันนี่ได้ฝันมาฝันมื้อ
15 ค่ำ
15ค่ำมาอัดศีล15 ค่ำวัน
อ๋อวังผ่านมาว่างั้นน่ะบ่วันพระว่างั้นตั่ว
ฝัน วันพระก็ไหว้พระแล้วก็
อ๋อเมื่อวานมื้อก่อนนี่ตั่ว
เมื่อวานเมื่อก่อน
ว่างก่อนนี่แหละ
มื้อนี้วันที่24
24 24
24
ก่อน
22วันพระเนาะ อืม
มาฝันเมื่อวันพระ
เอา
พอฝันแล้วก็ ฝันแล้วก็มาคิดเจ้าของนี่ฝันก็ฝันน้อยๆนะ
ครับ
มันฝันน้อยๆเนี่ยบ่ได้ฝันยาว ก็แค่ ได้ยินในหูเนาะผู้หญิงว่า
อืม
เลขล่างมันออกไปแล้วเด้อมันออก50เท่านั้นเอง
ครับ
เลขบนมันก็ยกขึ้นออกก็ส่ำนั้นก็ฮู้เมื่อ
อืม
<laughs> ฝันมันยาว ฝันแปลกๆบ่
ฝันยามใดก็ฝันบ่ยาวงวดก่อนก็ยังฝันบ่ยาวเนาะ
ยาว
งวดก่อนก็ฝันว่าบอก
905
905
เท่านั้นเอง
ก็สั้นๆเอง
มันออก690
มันออก 690
มันออก690
กับหัวกับหางได้ทั้งบนทั้ง
แค่นั้นแหละ
อื
ล่าง
ม
อันนี้ก็คือกัน แค่แต่เขาบอกปั๊บอะ เขาบอกเลขล่างปั๊บ เขาก็ยกป้ายขึ้นมาเป็นเลขบนนะอันนี้เลขบนเขาว่า
บ่
เขาก็ยกป้ายรถขึ้นมาก็แนมเบิ่ง แนมเบิ่งก็มันก็ตัวเดียวสิไปจำมันหยังก็มันก็ตัวเดียวเนาะ
<laughs> เลขตัวเดียวเนาะ
เฮ้ยจำจังได๋มันก็ตัวเดียว
เอ้ามันก็บ่แน่เด้อาจจะเป็นไปได้เด้อาจจะมา666ก็เป็นไปได้เด้
มัน
ของพวกนี้เนาะ
เป็นไปได้ซุอย่าง
ฝันก็คือเว้าตามความฝัน
อันนี้ฝัน
อืม
มันไปจั่งซั้น
บ่มีเลขมักบ่ปู่มักตัวใดปู่
ฮะ
อย่าถามปูมักกับปู
คันว่ามัก
คันพูดถึงว่าเลข
มักบ่ถือ
บ่คันว่ามักบ่เรียกเด้
บ่คันเว้าเรื่องเลขมักมันก็เล็งบ่พ้อแหล้วมันก็พ้อแต่เลขส่ำฝันนี่แหละ
อืม คันมัก
คันซื้อก็ซื้อคันพูดถึงว่า ให้เฒ่ายายซื้อก็ซื้อตรงๆเลย
อืม
มันถือตรงๆอยู่เลย
ซื้อตรงๆเลยบ่มีตัวซื้อหลาย คัน
อืม
ตัวเลขล่างก็ซื้อคันซื้อก็ซื้อ050คันเพี้ยนก็เป็น1551อันเลขล่างเด้
อืม
บัดนี้เลขบนซื้อจั่งใดก็มันตอง6 ก็คือซื้อ66เลย
ครับ เอาเท่านั้นเท่านั้นปู่
เท่านั้น
669
เออ
คันมันคันสิว่า
หัวมันก็เป็นเก่า
56คันเอาหัวลงก็เป็น99 นะ
ครับ
29 26 29
เอา
มันเท่านั้นเอง
ก็เท่านั้นแหล้ว ก็
อันนี้เว้าสู่ฟังนะพิจารณาเลย
ตาม ที่ความฝันนั่นแหละ5005ถ้าขึ้นลงก็1551
พิจารณา แต่ว่าพูดถึงว่าคัน
เท่านั้นตัว66ก็ เอาพิจารณาเอาครับพ่อแม่พี่น้องเอามักแบบใดอันนี้เว้าตามความฝันนั่นแหละเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่ง
คันว่าซื้อก็ พิจารณาเบิ่ง
อาจสิขึ้นสิลงก็ว่ากันไป
คันบ่เฮามัก
คันมักเฮาก็คำนวณเอา
พิจารณาเบิ่งก่อนว่าคันเฮามักเฮาก็เอาเล็กๆน้อยๆอย่าไปเอาหลาย
ครับพิจารณาเบิ่งเด้อเอา ส่ำนี้แหละครับพ่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเนาะ ก็ได้ฮู้ความฝันว่าฝันว่าจังใดนะครับฝันตามที่ปู่เพิ่นเว้านั่นล่ะว่า
นั่นแหละ
มีคนมากระซิบบอกว่าเลขล่างออกแล้วเด้อ05หรือ50วันนี้เลขข้างบนนั่นเห็นมีคนชูป้ายขึ้นนะครับชูป้าย
ก็ผู้บอกนี่แหละชู
เลขบนเพิ่นว่า เพิ่นชูป้ายขึ้นมันมีแต่66666
26
ตอง 6อันนี้พิจารณาเอาครับพี่น้อง
ตองหก
กับบ่แน่อาจสิมาแบบบ่ต้องไปกลับก็ได้ เนาะ
มันบ่แน่นอน
เอาจังใดก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องเด้อเอาไว้คลิปหน้าแอดสิมาพบพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะกับพ่อพี่น้องท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ แอดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แต่ เลขเจ้า50เลขข่อย51